ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ ไปหาข้าวกินก่อนเลยดีกว่า ตอนนี้หิวมาก <laughs> ขายยังครับพี่ จุดร้านอาหารมีจุดนี้จุดเดียวไหมครับ ตรงนี้แหละครับ อ๋อโค้งอีกร้านหนึ่งนะโอเค กลืนน้ำลายเลย <laughs> นี่โชว์ฮะ มาแล้วครับ อาหารเช้าของผมก็คือ ข้าวผัดไก่ไข่เจียวฮะ โอ้ย ไข่เจียวกรอบๆด้วยนะ <coughs> โชว์ข้าวผัดก่อนเลยครับ อร่อย ชิมไข่เจียวซะหน่อย ไข่เจียวนี่แบบว่า ดิ้นน่าดูนะนี่คำนี้เลย อร่อย